ครับสวัสดีครับก็ได้ไปเยี่ยมคุณชัยยศสารรักมาแล้วท่านเป็นอดีตเกษตรอำเภอจุฬาพรแะพิะผู้การส่งเสริมการเกษตรนะครับนอกจากาส่งเสริมให้ความรู้กับเกษตรกรแล้วท่าน,นก็นํามาปฏิบัติเองด้วยครับมีการแก้ไขปัญหาราคายางพาราตกต่ำเพราะโดยการปลูกพืช แซมในสวนยางพารานะครับท่านก็ปลูกสละอินโดนะในพื้นที่แปดไรนะ่ก็มีรายได้ดีกว่ายางพารานะครับจริงๆก็ไปเยี่ยมกันหลายครั้งวันนี้ก็เก็บภาพมาฝากมาไปชมสวนแล้วก็การเก็บผลผลิตนะครับในการเก็บผลผลิตเนะี่ยต้องต้องชิมก่อนทุกทุกทลายนะครับทุกครั้งมันบอกว่าจะถ้าดูแค่สีเนะี่ยไม่ไม่พอนะ,ะต้องชิมด้วย ให้คุณภาพที่เก็บมาได้นะคุณภาพดีมีรสหวานนะครสวนสวนนี่กี่ไร่ครับนี่สลับนี่ทั้งหมดมันประมาณแปดไร่ครับแปดไร่นี่คือลงลงสลับเต็มเลยสลับเป็นพืชแซมยางมันพืชหลักลงสลับเต็มเต็มพื้นที่ไอแปดไร่ประมาณพันพันสองต้นพันสองร้อยต้นนี้ตอนนี้รายได้อะไรเป็นหลักนะครับเนี่ย ที่จริงมันพืชหลักหือยางแต่ว่ารายได้หลักจริงๆมันทู่สละอินโดไม่ได้สละอินโดตอนผลผลิตดอกทั้งปีไหมครับอากาศเหมือนปีนี้มันเป็นทั้งปีเลยเป็นทั้งปีแล้วมาขอมันเป็นเป็นฤดูกาลปีนี้ไม่ต้องไปมันเป็นเป็นตลอดทั้งปีเลยอ่าไอ้เฉลี่ยเนี่ยอ่ารายได้เท่าไหร่ครับต่อต่อครั้งต่อครั้งที่ตัดมันมันตัดเดื่อนใช่ไหมครับไม่ออกวันที่เดียวต่ฐาได้สามร้อยโลก็ โลละห้าสิบบาทส่งโลละห้าสิบบาทหมื่นหน้านี้ต่อต่อเดือนต่อรอบรอบหนึ่งก็ประมาณหมื่นห้าก็เดือนหนึ่รอบก็สามหมออเดือนละสามหมืนเดียวโอ้สามหมื่นสามมื่นปีนึงก็สามแสนสามแสนบางครั้งก็เป็นเป็นเยอะบางครั้งก็ไม่เยเป็นไม่เป็นก็เฉลี่ยมันปีกว่าสามแสนอ๋อเฉลี่ยมากกว่าสามแสนมากกว่าสามแสน เราเป็นรายได้หลักมากกว่าสวนยางทีเดียวอ๋อกับนี่ไออันนี้ราคาถือว่าราคาตกลงมาเลยนะฮะตกลเมื่อก่อนเจ็ดสิบแปดสิบก็ขายหน้าสวนอ๋อหน้าหน้าสวนนี่เหลือห้าสิบบาทเป็นเป็นเป็นสารอินทรีย์ไม่ไม่ไม่มีสารเคมีเลยไม่มีสารเคมีแล้วก็ไม่ไม่ใช้ปุ๋ยคอกเป็นหลักปุ๋ยชีวภาพเป็นหลักแล้วก็ยาฆ่าแมลงไม่มีเลยเพราะว่าไม่มีศัตรูอะไรมันระบาดอ๋อครับครับ นอกจากมีกระรอกกินบ้างก็ปล่อยไม่กินเหลือกระรอกกินเราก็กินอ๋อครับนี่ก็แนะนําชาวสวนยางว่าควรปลูกพืชแซมนะแต่ว่าต้องดูความเหมาะสมกับตัวเองด้วยว่าต้องพืชอย่างนี้ต้อง,อต,องอต้องเอาใจใส่ต้องเอาใจใส่นะต้องมีปลูกแล้วไม่ไม่ดูแลทิ้งก็ไม่มีประโยชน์อ่ต้องผสมดอกเกสรได้ไหมจริงจริงๆมันไม่ถึงไม่ไม่ต้องผสมก็ได้ถ้าเรามีแมลงดีดี จะะยาปภาพพอจะว่าเป็นพวกชนนรงพึ่งอะไรเนี่ยมันผสมเองก็ได้แต่ว่าถ้าเราที่จะผสมเองมันก็ต้องใช้เวลาสำคัญคือลูกจะต้องลูกถ้ามันผสมติดเยอะลูกมันจะเล็กต้องคอยแต่งลูกเอาลูกเล็กลกออกมาแล้วก็ช่อหนึ่งประมาณยีห้าลูกสามสิบลูกไม่เกินอ,อ่ากับ,ออกบลูกมันจะใหญ่มีคุณภาพขอบคุณครับคุณนครับ อ๋อเนี่ยเดี๋ยวตองตอเนีเเเ้มัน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 นั่นแหละมันแดงมดแลี้ย oh, ตากต้องสีสดสีแดงสดแล้วก็มีเก็บเก็บถอนสีเหลืองแต่ตัวผู้นี่เราก็ต้องเก็บไว้ตลาดนี้มีต้นตัวผู้ตัวเมียครับต้นตัวผู้ก็ต้องเก็บไว้นะครับเนี่ยเสร็จแล้วผลผลิตก็มาตัดแต่งอ่าแล้วก็ทำความสะอาดครับให้พร้อมจำหน่ายต่อไปส่วนลูกที่ ใช้ไม่ได้นะก็เ,เอาไปให้แพะซึ่งกินอีกนะครับไม่ได้ทิ้งนะคุณชยศเนี่ยเป็นเรียนเกษตรอยุธยารุ่นเดียวกับผมครับเราอยากให้ลูกหลานของเกษตรกรเนี่ยมาเรียนเกษตกรครับอยากให้พ่อแม่เนี่เห็นความสําคัญครับทราบว่าในวิยาลัยเกษตกรต่างๆเนียเด็กเด็เกเรียนน้อยอาการเรียนเกษตรของลูกหลานเกษตรกรเนี่ยสาม,มารถที่จะมาพัฒนาอาชีพ ที่บ้านแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีอาชีพหนึ่งน,นะเราเป็นประเทศเกษตรกรกรมนะครับควรให้ลูกหลานเรียนเกษตรเยอะๆครับ